สวัสดีค่ะ แหม่มมาโคนี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนพื้นที่ก่อสร้างทาวน์เฮาส์ค่ะ เดอะมาร์โคนี เรสเปค อำเภอเมือง โซนพิกัดมาบตาพุด จังหวัดระยองนะคะ การตีผังนี่ก็เป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งเลยนะคะ ของการก่อสร้างบ้านนะคะ เพราะว่าเรื่องของการตีผังเนี่ยเป็นเรื่องของการกำหนดระยะบ้านนะคะ ให้ถูกต้องตามระยะร่นนะคะ ให้ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็กำหนด ระยะด้านหน้า ระยะตัวบ้านนะคะ แล้วก็ระยะหลังบ้านเนี่ยให้ถูกต้องนะคะ ตาม ใบอนุญาตก่อสร้างด้วยนะคะ ซึ่งถ้าเราตีผังได้อย่างแม่นยำอะค่ะ ก็จะช่วยลดค่าใช้จ่าย ลงได้เยอะนะคะ กรณีที่เราตีผังไม่ตรงตามรูปแบบนะคะ ก็สามารถแก้ไขได้นะคะ เพื่อให้ตรงแต่ว่าก็จะมีค่าใช้จ่าย แต่เกิดเราทำได้ตรงได้ถูกต้องตั้งแต่แรกนะคะ ก็จะทำให้ไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายในการ ขยับ รูปแบบผังต่างๆนะคะ วิธีการนะคะ เบื้องต้นอันนี้ก็เป็นชุดทาวน์เฮาส์เวลาทำก็คือต้อง ทำยกล็อตนะคะ ตรงนี้ก็พื้นที่ทั้งหมดหกคูหา เขาก็จะตีล้อมวง สเกลที่ดินก่อน เนี่ยค่ะ เขาก็จะใช้แล้วแต่บางที่ก็ใช้ไม้ใช้เชือกใช้เหล็ก นะคะ อันนี้ของเราก็เป็นตัวเหล็กซีไลน์นะคะ ก็มาตีล้อมแบบนี้นะคะ ล้อมวงเอาไว้ว่าตรงนี้เป็น พื้นที่ ของตัวเฉพาะตัวผนังบ้านนะคะ ไม่ไม่รวมรั้วนะคะ เขาก็จะเว้นระยะด้านหน้า ขึงด้วยเชือกสีแดงแบบนี้นะคะ ด้านหน้าขึงตรงไปเป็น เนี่ยเขามีระยะวัดของเขานะคะ ขึงไปด้านหลัง แล้วก็ตี เหมือนตาราง หมากฮอตอย่างนั้นเลย แต่เขาจะมีระยะของเขาว่าด้านหน้าลึกเข้าไปเท่าไหร่ กว้างเท่าไหร่ แล้วก็ห้องนอน ห้องโถง ห้องครัว ห้องน้ำนะคะ กว้างเท่าไหร่ที่สำคัญหลักหมุดโฉนดค่ะ จะต้องทำให้ตรงนะคะ ถ้าเราวางผังไปแล้วไม่ตรงตามหลักหมุดก็ต้องวางใหม่นะคะ เพราะว่าพื้นที่ต้องให้อยู่ตาม พื้นที่สเกลที่ดินที่เราทำการแบ่งแยกไว้แล้วนะคะ ตรงพื้นที่ด้านหน้าตรงนี้ที่เป็นล็อกใหญ่ๆก็เป็น ตรงนี้หน้าบ้านกว้างหกเมตร แล้วก็จอดรถได้สองคัน เขาก็ตีล็อกไว้จอดได้สองคัน พอมาล็อกตรงนี้ก็เป็นส่วนของระเบียงนะคะ ดูเส้นสีแดงนะคะ อาจจะไม่ชัด เป็นระเบียงหน้าบ้าน ประกอบไปด้วยห้องนอน ห้องที่หนึ่ง แล้วตรงนี้เป็นห้องโถง สองโถง แล้วก็ด้านหลังคนเสื้อเขียวก็จะเป็นห้องนอน ห้องที่สองกับห้องน้ำ ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัว เขาก็คือตี ตีลายเส้น ตอกหมุดลงไปนะคะ เพื่อ เป็นเลเยอร์คร่าวๆ เพราะของที่นี่เดี๋ยว พอกำหนดระยะเสร็จ เราจะ ใช้ตัว ฐานเป็นเข็มตอกนะคะ ก็จะมาตรฐานแข็งแรง เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูตอนที่เขา ตอกเข็มลงไปนะคะ เข็มตอกเป็นยังไงก็เนี่ยค่ะ เป็น ร่องรอยของ สองหลังนู้นที่เราพาไปชมเมื่อสักครู่นะคะ ก็เป็นบ้านเดี่ยวค่ะ ก็เป็นเข็มตอกเช่นเดียวกันเนี่ยค่ะ เนี่ยเป็นร่องรอยของเข็มตอก ที่นี่ก็ตอกลงไปลึกประมาณแปดเมตรนะคะ อันนี้เข็มเวลาสั่งต้องสั่งเกินนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็ ตัดออกมาแบบนี้นะคะ เขาจะมีมาตรฐานว่าถ้าเราจะตอกแปดเมตรต้องสั่งเข็มความยาวเท่าไหร่นะคะ เพื่อเผื่อระยะ ที่เหลือเราก็จะตัดทิ้งออกมาแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เขามาร์กจุดเสร็จปุ๊บ เขาก็จะตอกลงไปแบบนี้ ก็เสร็จเป็นหนึ่งจุด เขาก็จะใช้ตัว ตุ้มน้ำหนักเช็คระยะดิ่งนะคะ ก็ตอกลงไป ตรงนี้คือปรับให้มันได้ตามฉากนะคะ ที่เขาวางผังเอาไว้ ก็จะทำอย่างเงี้ยนะคะ ไปจน ครบ ทุกหลุมนะคะ ที่เราจะทำการตอกเสาเข็มลงไปจริงๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่เป็นการวางระยะ ตรงนี้ที่เห็นเป็นตัว ไม้ที่ยื่นขึ้นมานะคะ เป็นระยะที่เขา ตีผังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงจุดนี้ ตรงนี้ก็พอตีผังเสร็จนะคะ อีกไม่เกินสามวันนะคะ เดี๋ยวก็จะมีทีม เข็มตอกนะคะ เข้ามาตอกเข็ม อีกครั้งหนึ่ง นี่ก็เป็นรูปแบบการทำงานหน้างานนะคะ ของกระบวนการก่อสร้างค่ะ ทาวน์เฮาส์นะคะ ถ้าเกิดว่าดินดินเดิมนะคะ มีความแข็งแรงหรือพื้นที่โซนนั้นมีความแข็งแรงที่สามารถใช้ฐานแพได้ก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายไปเยอะเลยนะคะ เพราะว่าการที่เราทำเข็มตอกเนี่ยก็มีต้นทุนที่เพิ่มขึ้นนะคะ เพราะนั้นก็ต้องเช็คว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่นะคะ เหมาะสำหรับการก่อสร้างแบบไหนนะคะ แต่ที่นี่นะคะก็เหมาะกับการใช้เข็มตอกค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า หก สอง เก้า สี่ เก้า นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ